อาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมฮะย้อนกลับไปก่อนที่จะมาเริ่มจนประสบความสำเร็จ มาถึงวันนี้นะฮะจุดเริ่มต้นที่ได้มาหยิบจับสำหรับการทำดอกไม้สดอบแห้งครอบครัวเป็นยังไงบ้างฐานะทางครอบครัวแล้วก็พอเรามาประกอบอาชีพดอกไม้สดอบแห้งแล้วช่วยทำให้ครอบครัวของเราดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ จริงๆนี่เป็นงานที่บอกตรงนะคะว่า มันเป็น รายได้หลักเลยนะคะหลักจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้ทำอาชีพอื่นเลยนอกจากงานตัวนี้แต่งานตัวนี้เนี่ยที่มันจะขาย
ครับ ครับ อืม
ได้ตลอดมาเกือบ20 ปีเนี่ย มันอยู่ที่ เรามีใจที่จะทำเขามีใจที่รักเขาไม่ใช่ชอบ
อืม
ไม่ใช่เพราะ เรา เรียกว่าอะไรเดีย พอทำแล้วเนี่ยเรารู้สึกรักอะพอรักปุ๊บงานมันจะออกมาสวย
ครับ อืม
นะคะเพราะมันคือ งานของเรา นะเวลาลูกค้ามาซื้อปุ๊บอุ๊ยอันนี้สวยอันนี้ก็สวยเอ๊ะอันไหนสวยบอกของเราสวยหมดค่ะอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบสไตล์ไหนเพราะว่าเราไม่หยุดนิ่ง
<laughs> ครับ
ไม่หยุดนิ่งแล้วก็ ถามว่ารายได้เนี่ย มันก็อยู่ที่ว่า งานแต่ละตัว ที่มันขายออกมาเนี่ยอย่างกลมตัวเนี้ยเราขายแค่350แต่ตัวเนี้ยเราขายตั้ง550
ครับ อืม ครับ
เล็กกว่าด้วย
ครับ
นะคะแต่ว่า อยู่ที่ไอเดีย
มี ไอเดียแล้วก็ชนิดของดอกไม้ด้วยเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ดอกไม้ในนี้นะคะ ราคาน้อยกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอครับ
ดอกกุหลาบอันเนี้ยคิดแล้วเนี่ยดอก
จริงๆแพงกว่าใช่ไหมครับไอ้ตัวเนี้ย่
ใช
อ๋อแต่ขายไอเดีย
ใช่ค่ะขาย เราไอเดียจริงๆเนี่ย แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะอย่างของคุณพอคุณทำไปปุ๊บเนี่ยคุณจะสนุกกับมันพอคุณสนุกปุ๊บเนี่ยแก้วแต่ละชนิดเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำสร้าง เรียกว่าสร้างเงินขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอาชีพนะฮะที่สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นรายได้หลักที่สามารถมาจุนเจือครอบครัวนะฮะอาจารย์แมวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทใส่ใจแล้วก็ให้ความรักนะฮะพิถีพิถันมานะมุ่งมานะในการที่จะทำดอกไม้สดอบแห้งจนวันนี้ประสบความสำเร็จก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ชื่นชมนะฮะสำหรับความพยายามแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นนะฮะอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญให้กับหลายๆคนที่อาจจะกำลังท้อในชีวิตอยู่ณตอนนี้นะฮะอาจารย์
ค่ะ
นะครับทีนี้ถามถึงนิดนึงวิธีการในการทำดอกไม้สดอบแห้งพอจะทราบมาก็คือน่าจะมีอยู่ประมาณ2วิธีก็คือการเข้าไมโครเวฟกับไม่เข้าไมโครเวฟก็คือแบบอบกับแบบไม่อบ
ค่ะ
สองวิธีนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นดอกกุหลาบเนี่ยเยื่อของดอกไม้เขาเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาเจอความร้อนได้
ครับ
แล้วก็ ถ้าเป็นกล้วยไม้เนี่ยเขาก็เจอความร้อนได้ แต่เขาถ้าเราไม่เข้าเวฟเนี่ย ดอกไม้มันจะไม่แห้ง
อืม
นะคะเยื่อของดอกไม้แต่ละชนิดจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะอย่างไอตัวกล้วยไม้เนี่ยต้องเข้าเวฟค่ะ กล้วยไม้ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะดอกเล็กหรือว่าดอกใหญ่ ตระกูลแวนด้าหรือว่าแคทลียาที่ดอกใหญ่ๆ
ครับ
ยังไงก็ต้องเข้าเวฟ
อืม
แต่ถ้าเป็นดอกไม้พื้นบ้านก็เนี่ยกุหลาบ นะคะลีลาวดีอะไรพวกนี้ นะกระทกลกนี่ก็ไม่ต้องเข้าเวฟแค่อบด้วยซิลิก้าทรายเฉยๆ
อ๋อ ครับ
มันก็แห้ง
ครับขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทของดอกไม้
ค่ะ
ในการที่จะเลือกว่าจะอบหรือไม่อบไมโครเวฟ
ใช
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แห้งอย่าง
่
เป็นดอกกล้วยไม้นี่ก็คือต้องเข้าไมโครเวฟก็จะดีกว่า
เวฟ ค่ะ คือถ้ากล้วยไม้เนี่ยถ้าเราไม่เวฟเนี่ยมันจะไม่แห้งเลย
ครับ
เพราะว่าเน
ไม่แห้งเลยื่
อเยื่อของเขาไม่เหมือนกัน
อืม ครับ ครับทีนี้ขั้นตอนไหนที่ถือว่ายากสำหรับการทำดอกไม้สดอบแห้งนี่ครับอาจารย์ครับ
เวฟค่ะ
เวฟนี่เลยใช่ไหมครับทำไมถึงยากครับอาจารย์
อยู่ที่ว่า ซีก้าทรายไม่ได้คุณภาพ
ครับ
ซีก้าทรายเราไล่ความชื้นออกไม่หมด นะคะกล้วยไม้บางทีเนี่ยเขาอมน้ำไว้มาก
ครับ
นะคะบางทีเรามาเวฟเนี่ยเข้าเวฟปุ๊บเนี่ยถ้าในกล้วยไม้เนี่ยมันมีน้ำเยอะ ดอกมันก็จะพอง
อืม
นะคะแต่ถ้าเรา ใส่ทรายเข้าไปน้อย
ครับ
นะคะดอกไม้มันก็จะไหม้
ครับ ครับก็อันนี้เป็นวิธีการแนะนำนะฮะในการทำคร่าวๆแล้วกันถามอาจารย์นิดนึงว่าก่อนหน้านี้เคยนำไปออกบูธจัดแสดงนะที่งานไหนมาบ้างสำหรับดอกไม้สดอบแห้งโดยฝีมือของอาจารย์แมวฮะ
ล่าสุดก็ที่ กรมวิทย์
ครับ
นะคะล่าสุด
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเสียงตอบรับจากคนที่เข้ามาร่วมงานแล้วก็ได้มาพบเจอกับดอกไม้สดอบแห้งแบบนี้
ถล่มทลายเลยแบบ
<chuckles>
โอ้ขายดีค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็ขายไม่ค่อยแพงด้วยสำหรับกรมวิทย์เพราะว่า เจ้านายให้ความเมตตา ให้ไปออกบูธตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
อืม ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเจ้านายก็สั่งของเป็นของชำร่วยนะคะตั้ง400ชิ้น
อืม ครับ
แจกแต่ปีนี้บอกงบไม่ค่อยมี
<chuckles>
<laughs> ไม่ค่อยมีแต่ก็ให้ไปออกบูธเจ้านายก็เป็นคนใจดีค่ะบอกว่าจะไม่ทิ้งกัน
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เป็นกำลังใจให้กับทางเรานะคะว่าก็เจอเจ้านายที่ดีๆแล้วก็ให้การสนับสนุนนะคะ
ไปออกบูธมาทั้งหมดกี่วันครับที่กรมวิทย์ครับ
ไป2วันค่ะ
2วันแต่เสียงตอบรับนี่ล้นหลามเลยใช่ไหมครับทุก่คนเข้ามาชื่นชมแล้วก็แบบว่า
ใช ซื้อค่ะ
ซื้อแบบ
ซื้อกันแบบ
ซื้อหมดเลยไหมครับ
เกือบหมดค่ะ
เกือบหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกกำลังใจสำคัญเลย
ก็ไปนั่งขายด้วยทำไปด้วยทำไปขายไปค่ะ
อ๋อ ครับก็มีคนเข้ามาถามไถ่อุดหนุน
ค่ะ
อย่างต่อเนื่องถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะแวะเวียนไปจำหน่ายที่กรมวิทย์ต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะทิ้งท้ายกันในช่วงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะลงมือสาธิตให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่ามีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการทำดอกไม้สดอบแห้งยังไงบ้างอาจารย์แมวมองว่านะฮะผลงานของเราชิ้นงานของเราสำหรับดอกไม้สดอบแห้งนี้มีประโยชน์มีความสำคัญหรือว่ามีคุณค่ายังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นคุณค่าทางใจนะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ มีผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะเขาไม่สามารถ เอาดอกไม้สดเนี่ยไปให้เขาได้
ครับ
ก็จะมี เป็นญาติของ น่าจะเป็นเพื่อนสนิทอะค่ะ
อืม
บอกจะทำยังไงเขาบอกเขา อยากจะทำให้เขาแบบมีสดชื่นแล้วเขาก็ชอบดอกไม้มากๆแต่เขาไม่สามารถที่จะได้ดอกไม้สดเข้าไปในห้อง ICU
อืม
ก็มาบอก ช่วยทำดอกไม้พิเศษให้สักอันหนึ่งได้ไหมเขาจะไปเยี่ยมเพื่อน
ครับ
ในห้อง ICU ซึ่งมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นดอกไม้
อืม
นะคะ ก็ทำไปก็ขนลุกไปว่าเอ๊ะ อ่ะนะ ก็ครั้งหนึ่งก็ ทำให้เขามีความสุข นะคะก็ทำเขาก็บอกเอาไปให้เขานี่นะเขาแบบโอ้จับเขาถือเขาแบบ แล้วก็อยู่ได้ไม่กี่วัน เขาก็จากไปอันนั้นก็เป็นความประทับใจของผู้ให้และผู้รับ
อืม ครับ ครับ
นะคะส่วนของตัวพี่เองก็มี หนึ่งชิ้นงานที่ ประทับใจ
ครับ
ที่ได้ทำ อันนั้นก็คือ เป็นดอกไม้พระราชทาน
อืม
นะคะของ ในหลวงรัชกาลที่ 9พระราชทานให้
ครับ
ในนามของคุณทองแดง
อืม
ให้กับบริษัท King Power
ครับ
ที่เป็นคุณพ่อ ของตอนนี้จำชื่อเลยไม่ได้แล้วค่ะตั้งหลายปีแล้วน่าจะร่วม10
ครับ
ปีแล้วค่ะ
ครับ
นะเขาก็ได้รับพวงหรีด
ครับ
พระราชทานมา อยากจะเก็บเอาไว้ก็ติดต่อมา บอกถือไหมบอกมันอะไรเหรอถือ มันเป็นดอกพวงหรีดนะ
ครับ
ทางเราถือไหมอ๋อไม่ถือค่ะ แล้วบอก ก็ถามเขาไปคำว่าดอกไม้มาจากที่ไหนทำไมคุณถึงอยากจะเก็บ
อืม
ก็บอกเป็นดอกไม้พระราชทานมานะคะเราก็มาเลยค่ะมาเลย เป็นอะไรที่ตอนนั้นกำลัง ท้าทาย
ครับ
ท้าทายหมายถึงว่า เราเริ่มเบื่อกับงานตรงนี้นะมันอันเล็กๆอ่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรที่มาให้เราแบบ
ชุ่มชื่นหัวใจ
อ่าฮะไม่แบบเราอยากจะทำอะไรสักชิ้นหนึ่งที่มันอลังการหน่อย
อา ครับ
อลังการมาจริงๆเลยค่ะ
ครับ
นะคะก็มาถึงประมาณ 3 ทุ่ม
ครับ
ดอกไม้นะคะ
ครับ
มาเราก็ถ่ายรูปวัดอะไรให้เรียบร้อยเลย เสร็จก็ทำอยู่คนเดียว
ก็เรียกว่าหลายๆเหตุการณ์ก็สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับตัวพี่แมวแล้วก็ครอบครัวนะฮะแล้วก็สร้างความปลื้มปิติด้วยนะสำหรับในการทำดอกไม้สดอบแห้งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราได้พูดคุยกันนะฮะเราได้เห็นถึงความเป็นมาที่มาที่ไปแล้วก็ได้รู้จักกับดอกไม้สดอบแห้งมากขึ้นและนี่ที่อยู่ด้านหน้าเราทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการทำดอกไม้สดอบแห้งด้วยเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมในตอนต่อไปเราจะกลับมาแต่ว่ายังอยู่กับอาจารย์แมวเดี๋ยวจะให้อาจารย์แมวเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วก็สาธิตวิธีการทำดอกไม้สดอบแห้งให้ดูนะครับว่าจะยากมากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมอดใจรอกันสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามในตอนต่อไปกันครับ